รอบ 3 มีเกณฑ์การสอบติดยังไง และมีข้อมูลอะไรที่น้องๆต้องรู้เกี่ยวกับรอบนี้บ้าง ฟังในคลิปนี้ได้เลยค่ะ
TCASter App แอปสำหรับเด็กม.ปลายเตรียมสอบเข้ามหาลัย ข้อมูลข่าวสารมหาลัยอัปเดตครบจบในแอปเดียว พร้อมลุยทุกหลักสูตรในระบบ TCAS
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพี่ขวัญอีกแล้วนะคะ ในชุดที่ 3 ของคลิปนะคะ ในช่วงนี้นะคะ มาค่ะวันนี้นะคะ เรามาพูดถึงเรื่องของรอบที่ 3 กันเนาะหลังจากที่น้องๆสอบเสร็จหมดละ A level TGAT TPAT ใดๆ หลังจากนี้ก็คือช่วงของรอบที่ 3 แล้วเนาะหลังจากหมดรอบโควต้ากันไป ซึ่งข้อมูลอะไรบ้างที่น้องๆต้องรู้เกี่ยวกับรอบที่ 3 นะคะ วันนี้เดี๋ยวพี่จะเอามาเล่ากันให้หมดเลย และถ้ามีข้อไหนที่อยากรู้แล้วพี่ลืมเล่าคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่ๆมาตอบแน่นอนนะคะอ่ะก่อนอื่นอย่าลืม Subscribe ช่อง tcaster ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ข้อมูลดีๆเนาะเกี่ยวกับระบบ TCAS นะคะ มีข้อมูลอะไรพร้อมเสิร์ฟนะคะ ชีเสิร์ฟน้องรับได้เลยนะคะ เพราะว่า Subscribe ไว้แล้วเห็นใช่ไหมหรือว่าถ้าใครนะคะอ่ะพี่คะอยากได้ข้อมูลเรียลไทม์แบบรายวันเลยค่ะ เพราะว่าเอ้ย YouTube หนูรอนานค่ะพี่ 1 อาทิตย์ลง 1 คลิปเนี้ยเอ้ยหนูอยากได้บ่อยๆ กดติดตามช่องทางต่างๆของ tcaster ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG นะคะ X หรือว่า Twitter นะคะ TikTok เราก็มีนะคะ ชื่อ tcaster นะคะ เหมือนกันเลยนะคะ สามารถเข้าไปเสพข้อมูลเสพข่าว TCAS กันได้นะคะ พี่ๆอัปเดตรายวันกันแบบเรียลไทม์เลย มีข่าวอะไรที่น้องต้องรู้พี่ๆเสิร์ฟให้เรียบร้อยค่ะ มาค่ะ เข้าเรื่องของรอบ 3 เรากันดีกว่านะคะ สิ่งแรกที่น้องๆต้องรู้เลยนะคะ รอบ 3 ปีนี้สมัครวันไหนนะคะ รอบ 3 ของ TCAS 68 นะคะ เดี๋ยวจะมีช่วงให้สมัครนะ คือวันที่ 6 ถึง 12 พฤษภาคม 2568 นั่นเองค่ะ ซึ่งก็อีกประมาณ 1 เดือนนิดๆเนาะเดี๋ยวก็จะได้ยื่นอันดับรอบ 3 กันแล้วนะคะ ซึ่งรอบ 3 นะคะ มีการประกาศผลทั้งหมด 2 รอบด้วยกันนะคะ คือรอบแรกนะคะ 20 พฤษภาคมนะคะ มันเป็นยังไงหลักการทำไมประกาศผล 2 รอบคะพี่ เป็นอย่างนี้ค่ะ คือพอน้องๆยื่น 10 อันดับเนาะในวันที่ 6 ถึง 12 พฤษภาคมไปแล้วเนี่ยทปอเนี่ยก็จะเอาไปแรงเนาะแล้วก็คิดคะแนนของน้องๆเนาะแล้วก็ประกาศผู้ที่สอบติดออกมานะคะ ในรอบแรกก่อนนะคะ แล้วทีนี้นะคะมันจะมีการใช้สิทธิ์ขอประมวลผลครั้งที่ 2 นะคะสำหรับน้องๆที่ติดในอันดับ 2 ถึง 10 หรือว่าไม่ติดเลยใน 10 อันดับนะคะ ก็สามารถขอกดประมวลผลได้นะคะ เพื่อในกรณีที่มีที่ว่างนะคะ น้องๆก็จะได้ขึ้นไปติดเนาะเพราะฉะนั้นก็เลยจะมีการประกาศผลอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ ถัดมาค่ะ วิธีการคิดคะแนนคัดเลือกในรอบ 3 คิดคะแนนอะไรคิดจากอะไรบ้างนะคะ หลักๆนะคะก็จะมีคะแนน 3 ตัวด้วยกันคือ TGAT ค่ะ TPAT 1-5 เนาะแล้วก็ A Level นะคะที่น้องๆได้สอบไปกันนั่นเองนะคะ น้องๆหลายคนถามเข้ามาค่ะว่าพี่คะคะแนนเนี่ยหนูจะสมัครเนี่ยหนูยื่นคะแนนแบบไหน อันนี้ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เพราะว่าเวลาน้องสอบ 3 กลุ่มวิชานี้เนาะทปอเนี่ยจะดึงคะแนนจากการสอบของน้องๆเข้าระบบ mytcas ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ น้องๆที่สร้างบัญชีไว้แล้วตั้งแต่เดือนตุลาปีที่แล้วเนาะเด็ก 68 ก็ไม่ต้องกังวลเลยเดี๋ยวคะแนนจะเข้าสู่ระบบเองอัตโนมัติเลยนะคะ น้องๆแค่เข้าไปเลือก 10 อันดับเนาะที่น้องๆต้องการสมัครนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคณะต่างๆนะคะ สาขาต่างๆมหาวิทยาลัยต่างๆค่ะเลือกได้เลยแล้วแต่เรานะคะ คณะเดียวกันคนละสาขาเลือกได้ค่ะ มหาลัยเดียวกันคนละคณะเลือกได้เหมือนกันเนาะ หรือว่าคณะเดียวกันคนละมหาวิทยาลัยเลือกได้เหมือนกันนะคะเลือกได้เลย10อันดับเลือกน้อยกว่าได้ไหมได้ค่ะ1ถึง10อันดับมากสุด10เนาะจะเลือกแค่1ก็ได้เหมือนกันนะคะน้องแค่เข้าไปเลือก10อันดับที่น้องๆต้องการนะคะรวมกสพทด้วยนะทั้งคณะทั่วไปแล้วก็คณะกสพทเลือกรวมกัน10อันดับนะคะในรอบนี้เข้าไปเลือกแล้วก็กดนะคะสมัคร10อันดับนี้ไปได้เลยนะคะหลังจากนั้นวิธีการคิดคะแนนจะเป็นยังไงนะคะวิธีการคิดคะแนนในรอบ3เนี่ยน้องๆต้องเข้าไปดูเกณฑ์การคิดคะแนนของแต่ละคณะประกอบด้วยนะคะเพราะว่าแต่ละคณะเนาะก็จะใช้กฎเกณฑ์สัดส่วนคะแนนที่แตกต่างกันนะคะอย่างเช่นบางคณะใช้ TGAT ล้วนเลย 100% นะคะบางคณะใช้ TGAT แค่70 TPAT 1 30 หรือว่า TPAT 3 30 อะไรอย่างนี้นะคะรวมกันได้ 100% เนาะก็บางคณะอาจจะมี A level ประกอบด้วยหลายวิชานะคะเพราะฉะนั้นต้องเข้าไปตรวจสอบเกณฑ์การรับสมัครกันด้วยนะคะโดยจะตรวจสอบผ่าน TCASter App ก็ได้เลยนะคะพี่ๆนะคะใส่เกณฑ์การรับสมัครไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะหรือว่าจะตรวจสอบผ่านเว็บไซต์ mytcas นะคะหรือเว็บไซต์มหาวิทยาลัยโดยตรงก็ได้เช่นกันซึ่งทำไมต้องตรวจสอบเกณฑ์คะแนนก่อนนะคะเพราะว่าอาจจะมีบางวิชาที่ใช้แล้วน้องๆลืมสมัครถามว่ายังยื่นคณะนี้ได้ไหมคะพี่จริงๆไม่แนะนำให้ยื่นนะคะเพราะว่าจะไม่ติดแน่นอนค่ะเพราะเมื่อน้องไม่มีคะแนนที่คณะกำหนดเนาะแม้จะขาดไปแค่วิชาเดียวก็เท่ากับน้องไม่มีคุณสมบัติในการสมัครคณะนั้นๆเนาะเพราะฉะนั้นไม่เสี่ยงยื่นดีกว่านะคะและน้องๆบางคนนะคะอย่าลืมดูคะแนนขั้นต่ำด้วยนะคะบางคณะกำหนดไว้เลยว่า A level ตรงนี้ต้องได้ขั้นต่ำเท่าไหร่นะคะต้องคะแนนถึงเกณฑ์เท่านั้นถึงจะมีสิทธิ์ไปลุ้นนะคะว่าจะติดหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมเช็คเกณฑ์คะแนนทุกครั้งนะคะก่อนยื่น10อันดับด้วยเนาะว่าคณะไหนเรายื่นได้เรายื่นไม่ได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะหลังจากที่เรารู้แล้วเนาะว่ายื่นคะแนนวิชาอะไรบ้างในรอบ3เกณฑ์คะแนนเป็นยังไงเรามาดูกระบวนการคัดเลือกในรอบ3กันค่ะอย่างที่พี่บอกเนาะการสมัครนะคะสมัครผ่านระบบ mytcas เลือกได้สูงสุด10อันดับนะคะ10อันดับเนี้ยน้องจะเลือกจากมหาวิทยาลัยเดียวกันทั้งหมดก็ได้คณะมหาวิทยาลัยก็ได้แต่คณะเดียวกันได้นะคะหรือว่าเป็นคนละมหาวิทยาลัยคนละคณะได้หมดคือเขาเปิดมากี่คณะน้องเลือกได้เลยเนาะใน10อันดับนี้นะคะจะเลือกน้อยกว่าได้ไหมได้ค่ะ1อันดับก็ได้2อันดับก็ได้3อันดับก็ได้แค่ไม่เกิน10อันดับค่ะการประกาศผลจะเป็นยังไงนะคะอย่างที่พี่บอกไปนะว่ามันมีประกาศผล2ครั้งนะคะพอประกาศผลรอบแรกมาแล้วนะน้องๆที่ติดคณะในอันดับที่1นะคะเลือกได้ว่าจะยืนยันสิทธิ์คือจะเรียนหรือสละสิทธิ์คือไม่เรียนเลยนะคะน้องที่ติดคณะอันดับที่1ที่เลือกไปจะไม่สามารถขอประมวลผลรอบที่2ได้นะคะส่วนน้องๆนะคะที่ติดในอันดับที่2ถึง10หรือว่าไม่ติดนะคะในการประกาศผลรอบแรกสามารถยื่นขอประมวลผลครั้งที่2ได้เพื่อมีอันดับว่างนะคะน้องๆจะได้เข้าไปและอาจจะติดอันดับที่สูงกว่าได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะจึงมีการประกาศผล2ครั้งนั่นเองค่ะ และก็นำมาสู่เทคนิคการเลือกอันดับนะคะที่คิดมาแล้วนะคะว่าตอบโจทย์เป็นยังไงมาดูกันค่ะเทคนิคการจัดอันดับรอบ3นะคะที่ work ที่สุดเนาะ เลือกอันดับ 1-3 ค่ะ เป็นคณะที่เราอยากเข้ามากที่สุด ไม่ต้องคำนึงถึงคะแนนเลย เพียงแค่แบบเรามีคะแนนครบทุกตัว ยื่นได้ยื่นไปก่อนเลย เพราะอะไร เพราะถ้าติดน้องจะได้เรียนคณะที่ชอบค่ะ แต่ถ้าไม่ติดก็ยังมีคณะอื่น คณะท้ายๆสำรองอยู่นั่นเองค่ะ และอันดับต่อไปนะคะ อันดับ 4-6 นะคะ ให้เลือกคณะที่อยากเรียนรองลงมา แล้วก็มีคะแนนถึงเกณฑ์ค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นเหมือนคณะสำรองเนาะ คืออยากเรียนเหมือนกัน อาจจะไม่เท่าคณะแรกๆ แต่เผื่อหลุดจากคณะแรกๆ ก็อาจจะมาติดคณะเหล่านี้ที่อยากเรียนเหมือนกัน แล้วก็คะแนนถึง ส่วนคณะลำดับที่ 7-10 นะคะ อยากให้น้องๆเลือกคณะที่ก็อยากเรียนอาจจะไม่มาก แต่คะแนน safe คือคะแนนถึงขั้นต่ำหรืออาจจะเกินด้วยนะคะ เพื่อให้ safe แน่ๆว่าน้องๆจะสอบติดนะคะ ป้องกันการหลุดลงมานะคะ คือถ้าน้องๆหลุดอันดับ 1-6 แล้วเนี่ย จะมีคณะอันดับ 7-10 ที่คะแนนถึงเนี่ย safe อยู่ เพราะถ้าไม่งั้นนะคะน้องๆอาจจะไม่ติดเลยสักอันดับก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมเผื่ออันดับท้ายๆนะคะ ไว้ให้คณะที่น้องๆสอบติดแน่นอนหรือคะแนนถึงเกณฑ์แน่นอนด้วยนะคะ อีกหนึ่งคำถามนะคะที่น้องๆสงสัยกันเข้ามาเลย คือพี่คะทปอเขาคิดคะแนนยังไงอะคือเลือกไป 10 อันดับนะคะ พี่ถ้าหนูคะแนนเท่าเพื่อน ใครโอกาสสอบติดมากกว่ากัน หรือถ้าเลือกคนละอันดับนะคะใครมีโอกาสสอบติดมากกว่ากัน วันนี้พี่มีมาให้ดู 3 กรณีด้วยกันนะคะ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะคะว่าวิธีการคัดเลือกผู้สอบติดของทปอเนี่ย ทปอจะนำคะแนนของผู้ที่ยื่นคณะนั้นๆเนาะมาเรียงแรงกันเนาะจากคะแนนสูงไปคะแนนต่ำนะคะ โดยไม่คำนึงถึงอันดับที่ยื่นนะคะ ตอนเรียงแรงนี้ต้องจดโน้ตให้ดีนะคะ ตอนเรียงแรงเนี่ยจะไม่คำนึงถึงอันดับที่ยื่นนะ มีใครยื่นอันดับนี้มาเขาเอามาคิดหมด แต่ว่าอันดับที่ยื่นเนี่ยจะไปสำคัญตอนที่จะดูว่าคนไหนสอบติดยังไงลองมาดูตัวอย่างกันค่ะ สมมติพี่ยกตัวอย่างนะคะ คณะวิศวะจุฬารอบ 3 รับจำนวน 30 คน ตัวอย่างที่ 1 ค่ะ คะแนนเท่ากัน ยื่นคณะเดียวกัน ผลจะเป็นยังไง ตามนี้เลยค่ะ ข้อแรกค่ะ ติดเหมือนกัน ในกรณีที่คะแนนอยู่ในช่วงเรียงแรงออกมาละสูงต่ำน้อง A น้อง B คะแนนเท่ากันเนาะ อยู่ในเกณฑ์ที่ติดช่วง 30 คนที่ติดเหมือนกัน อันนี้ติดเหมือนกัน แต่กรณีที่มันคล่อมเส้นล่ะ สมมติน้อง A เนี่ยติดอันดับที่ 30 ละ คะแนน 78.2345 น้อง B อยู่อันดับที่ 31 เอาเกินนี่ เพราะว่าวิศวะจุฬารับแค่ 30 คน แต่ดันได้คะแนนเท่าน้อง A คือ 78.2345 เหมือนกัน ใครจะติด เป็นไปได้ 2 กรณีคือ 1 ติดทั้งคู่ ในกรณีที่มหาวิทยาลัยเห็นว่ายังรับได้แล้วก็ดูแลน้องๆได้ทั่วถึงเนาะอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าทางมหาวิทยาลัยเนาะก็จะมีเกณฑ์การรับอยู่นะคะ ว่ารับได้กี่คนนะคะ ถ้ารับได้ก็จะติดทั้งคู่ แต่นะคะ ถ้ามหาวิทยาลัยรับน้อง2คนเข้าไปไม่ได้ คือรับได้แค่ 30 คนพอดีอย่างเงี้ย ก็อาจจะไม่ติดทั้งคู่นั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่2นะคะ ถ้าคะแนนไม่เท่ากันล่ะ เลือกอันดับเดียวกันจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้ง่ายมากเลยนะคะ ถ้าคะแนนไม่เท่ากันเลือกอันดับเดียวกันจะเป็นยังไง ก็น้อง A นะคะ สมมุติน้อง A ได้คะแนน 78.234 คะแนน น้อง B ได้คะแนน 69.1234 คะแนนเนาะจะเป็นยังไงนะคะต้องบอกอย่างนี้คือกรณีที่ 1 อาจจะติดด้วยกันทั้งคู่ก็ได้เช่นเดียวกันคือถ้าในช่วงคะแนนเนาะทั้ง A ทั้ง B เนี่ยอยู่ในแรง30 คนทั้งคู่ก็อาจจะติดเหมือนกันนะคะแต่นะคะสมมุติน้อง A เนาะคะแนนสูงติดแรงบนอยู่แล้วส่วนน้อง B เนี่ยดันไปอยู่ที่อันดับที่31นะคะคะแนนดันน้อยกว่าเพื่อนคนที่30นิดนึงแล้วไม่มีเพื่อนคนไหนติดในลำดับก่อนหน้าไปเลยคือทั้ง30คนรับคณะนี้ทั้งหมดน้อง B ที่อยู่อันดับที่31ก็จะไม่ติดค่ะแต่ถ้ามีคนใดคนหนึ่งเนาะใน30อันดับเนี้ยดันไปติดคณะอันดับ1อันดับ2คือเขาอาจจะไม่ได้เลือกวิศวะจุฬาไว้ในอันดับ1ไงเขาอาจจะเลือกคณะอื่นก่อนแล้วติดไปก่อนเงี้ยก็จะหยุดพิจารณาถูกไหมคะน้องคนนั้นก็จะออกจากแรงไปพอออกจากแรงไปแล้วมีที่ว่างให้น้อง B น้อง B ก็จะขึ้นมาแทนที่ก็อาจจะติดเหมือนกันได้ค่ะ และตัวอย่างที่3นะคะคะแนนต่างกันเลือกอันดับต่างกันอันนี้เป็นสิ่งที่น้องๆสงสัยกันมากว่าคะแนนหรืออันดับที่มีผลกับการเลือกมากกว่ากันค่ะพี่หนูได้คะแนนน้อยกว่าเพื่อนค่ะแต่หนูเลือกไว้อันดับ1เลยนะหนูก็ควรจะได้รับการพิจารณาก่อนหรือเปล่าอันนี้นะคะดูยังไงนะคะต้องบอกเลยว่าการเรียงแรงนะคะอย่างที่บอกไปแล้วคือพิจารณาจากคะแนนก่อนเพราะฉะนั้นจะเป็นอย่างนี้ค่ะสมมติน้อง A นะคะได้คะแนน 78.234 คะแนนเลือกวิศวะจุฬาอยู่ในอันดับ3แต่น้อง B เนี่ยได้คะแนน 69.1234 เลยแต่อยากเรียนมากเลือกวิศวะจุฬาเป็นอันดับ1ใครจะสอบติดสมมติเราเรียงคะแนนมาแล้วได้แบบนี้นะคะน้อง A นะเรียงแรงแล้วเนาะคะแนนสูงเลยอยู่อันดับที่2ค่ะ 78.2345 คะแนนส่วนน้อง B เนี่ยอยู่อันดับที่31เพราะว่าได้แค่ 69.1234 คะแนนผลการคัดเลือกจะเป็นแบบนี้ค่ะน้อง A เนี่ยจะได้คณะวิศวะแน่นอนคือติดคณะนี้แน่นอนถ้าน้อง A ไม่ติดคณะที่เลือกในอันดับ1หรือ2ก่อนเป็นยังไงสมมุติน้อง A เลือกอันดับ1แพทย์จุฬาอันดับ2แพทย์มช.อันดับ3วิศวะจุฬาเขาก็จะพิจารณาก่อนว่าอันดับ1แพทย์จุฬาเอามาเรียงแรงกันซิน้อง A ติดหรือเปล่าถ้าน้อง A ไม่ติดอันดับ2แพทย์มช.น้อง A ติดหรือเปล่าถ้าไม่ติดมาอันดับ3วิศวะจุฬาน้อง A เอ้าอยู่ในแรงนี่อันดับ2ก็ติดแสดงว่าน้อง A จะติดคณะในอันดับที่3คือวิศวะจุฬานั่นเองนะคะแต่นะคะถ้าน้อง A ติดอันดับอื่นไปก่อนล่ะอย่างเช่นอุ๊ยเรียงแรงแพทย์จุฬาที่น้อง A เลือกเป็นอันดับ1น้อง A ก็ดันติดด้วยนะคะเพราะฉะนั้นน้อง A ก็จะได้แพทย์จุฬาไปเลยนะคะอันดับ2แพทย์มช.อันดับ3วิศวะจุฬาก็จะไม่ถูกนำมาคิดแล้วนั่นเองนะคะก็จะเป็นแบบนี้เนาะอันดับก็จะสำคัญตรงนี้นี่เองค่ะส่วนน้อง B นะคะน้อง B ถ้าอยู่ในแรงเนี่ยอันดับ31เนาะสมมติต้องดูว่า30คนนี้มีใครได้คณะอื่นไปก่อนไหมเหมือนกรณีน้อง A เมื่อกี้เนาะถ้าเกิดทั้ง30คนนี้มาติดวิศวะจุฬาด้วยกันหมดเนาะโดยไม่มีใครติดคณะก่อนหน้าไปก่อนเลยอันดับก่อนหน้าไปเลยเงี้ยน้อง B ก็จะไม่ติดเนาะเพราะว่ามันครบโควต้า30คนแล้วแต่ถ้าเหมือนกรณีน้อง A สมมุติน้อง A ติดแพทย์จุฬาในอันดับ1ที่น้องเลือกไว้เท่ากับทำไมคะถูกต้องค่ะหยุดพิจารณาอันดับ2อันดับ3เพราะฉะนั้นแรงอันดับ3ของน้อง A เนี่ยคือวิศวะจุฬาใช่ไหมน้อง A ก็จะถูกออกจากแรงนี้ไปทำให้มีที่ว่าง1ที่น้อง B ที่อยู่อันดับที่31ก็จะขึ้นไปอยู่อันดับ30ซึ่งก็จะติดคณะวิศวะจุฬานั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่สำคัญก็คือคะแนนสอบค่ะน้องๆถ้าน้องๆมีคะแนนสอบที่สูงเนาะน้องๆก็จะสอบติดนั่นเองค่ะอันดับที่เลือกน้องก็จะมาถูกพิจารณาทีหลังเพราะฉะนั้นทำคะแนนให้ดีไว้ก่อนก็จะช่วยได้มากๆเลยค่ะ ค่ะและนี่ก็คือข้อมูลของรอบ 3 ที่น้องๆควรจะรู้นะคะ ก่อนที่จะถึงวันสมัคร 6-12 พฤษภาคมนี้นะคะสำหรับน้องๆที่มีข้อสงสัยอยู่นะคะ หรือว่าเอ๊ะพี่อธิบายตรงไหนไม่เคลียร์หรือมีข้อไหนที่พี่ยังไม่ได้บอก สามารถคอมเมนต์บอกกันที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่ส่งนะคะนางฟ้าแม่ทูนหัวไปตอบให้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะอย่าลืมคอมเมนต์มากันเลยนะคะ สงสัยข้อไหนถามได้เลยนะคะ พี่ๆพร้อมตอบอยู่แล้วนะคะ และถ้าเกิดสนใจคอนเทนต์แนวไหนหรือว่ามีเรื่องไหนอยากให้พี่ๆเอามาอธิบายกันอีกนะคะคอมเมนต์บอกได้เหมือนกันนะคะ มาอธิบายหาข้อมูลมาให้แน่นอนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ รอบ 3 จบเพียงเท่านี้นะคะ ลาไปก่อนขอให้น้องๆทุกคนยื่นอันดับติดคณะที่ต้องการทุกคนเลยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ